อานุภาพของความรักนะครับยิ่งใหญ่มากไม่ใช่ว่ามีเฉพาะในมนุษย์นะครับในสัตว์นะครับก็โอ้โหตำนานรักนี่โรแมนติกเนี่ยไม่แพ้มนุษย์นะครับไม่แพ้หนังฮอลลีวูดไม่แพ้ละครซีรีส์ดราม่าเลยครับตามมาครับว่าตำนานเรื่องนี้ครับเป็นยังไงครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็ดครับเรื่องราวสุดแสนประทับใจนะครับของเจคเป็ดมัสโควีนะครับเป็ดหนุ่มผู้มีหัวใจเปี่ยมด้วยรักสร้างความฮือฮานะครับให้กับบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านนกน้ำนะครับ เมื่อเจ้าเป็ดตัวนี้ครับตัดสินใจเดินเท้านะครับข้ามภูมิประเทศกว่า 8 ไมล์เพื่อกลับไปหาคู่รักครับในการเดินทางที่กินเวลาถึง 4 สัปดาห์ครับเจ๊กเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็ดธรรมดาครับแต่เป็นเป็ดพ่อพันธุ์สุดฮอตที่มีลูกๆถึง 23 ตัว แต่แรงขับธรรมชาติที่มากเกินไปนะครับทำให้เจ้าเป็ดเนี่ยต้องถูกขับออกจากสวนสาธารณะเคนทิสเบอรีเกรนจ์นะครับเพราะกลัวว่าจะเกิดวิกฤตประชากรเป็ดล้นเกินนะครับก็คือไล่ซ้ำเป็ดนั่นเองนะครับไล่ซ้ำเป็ดสาวเนี่ยนะครับรอยซิงเกอร์เจ้าของสวนสาธารณะเล่าอย่างขำๆครับว่าเจ้าเจ๊กเนี่ยชอบกระโดดขึ้นหลังเป็ดตัวเมียไม่เลือกหน้านะครับเขาเป็นพ่อของลูกเป็ดที่นี่เกือบทั้งหมดนะครับแล้วเลยเขาย้ายออกไปครับแต่การขายเจ๊กให้กับครอบครัวในเมืองบาสเตเบิลนะครับ กลับไม่อาจหยุดยั้งความรักที่มีต่อเจมิก้านะครับนี่อันนี้เป็นคู่แท้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นนางสนมตัวอื่นนะครับนี่คือคู่แท้ของเจคเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะโดนหาว่าเจ้าชู้ก็ตามนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนกเป็ดน้ำครับได้วิเคราะห์เรื่องนี้บอกว่ามันน่าทึ่งมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ามัสโควีนี่ไม่ชอบบินไกลๆครับและไม่มีสัญชาตญาณการหาทางกลับบ้านเลยนะครับแต่การที่มันโดนแยกออกไปที่อื่นเนี่ยมันคงจะคิดถึงคู่ตัวเองมากครับบางตัวถึงขั้นตายได้นะครับเพราะกลับไปหาคู่ไม่ได้เมื่อเจ๊กลับมาถึงสวนสาธารณะครับมันก็วิ่งไปหาเจมิก้าทันทีและกระโดดขึ้นหลังอย่างรวดเร็วครับ ไปเซิงเขาเหรอนะครับเจ้าของสวนนะครับยอมแพ้เลยครับเราบอกว่าโอเคให้มันอยู่ที่นี่ต่อไปก็ได้นะครับหลังจากการเดินทางอันยิ่งใหญ่ก็ไม่มีใครขัดขวางความรักของเจ้าเป็ดตัวนี้ได้แล้วครับก็ต้องคิดดูนะครับว่าเป็ดตัวหนึ่งครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยกลับมาถึง 4 สัปดาห์นะครับจะต้องผ่านอันตรายเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีกล้องนะครับวงจรปิดหรือว่า CCTV เนี่ยอยู่บนหัวเป็ดเนี่ย น่าจะสนุกครับอาจจะสามารถนำมาทำเป็นซีรีส์หนังได้เลยนะครับว่าเจอแมวเจอตัวนู่นตัวนี้ป่วนนะครับสนุกครับก็ต้องนับถือเจ้าเป็ดตัวนี้ครับ